อันนี้แต่เมื่อกี้เหรอเอาใส่กระเป๋าพี่ไว้หนึกกระเป๋าไว้หน่งกระเป๋าอันใหม่จับผักเลยปะวัวจับไม่ได้เลยับนวัวอ๋อหน้าจอบพันห้าสิบว้ายแล้วทำไมโบดังอะไรวะโบเป็นผมจริงเหรอเออน่ารักจริงไปเลยนะโบนะครับมันเป็นผมน่ารักเดือด เราเดินมาเลยก่อนเดี๋ยวพูดอนผพาเส้ผมวะทุกคนดูบอกกระเทยเนาะมันช่อหาทำหาเลยเนาะพวกกระเทยอ่ะดีนะเราเป็นชายแท้เราเป็นชายแท้ที่มาแต่งเป็นกระเทยเราไม่ใช่กระเทยจะน่ามาน่าใจเลยเราเป็นชายแท้ที่มาแต่งเป็นกระเทยเราไม่ใช่กระเทยโชคดีไปถ้าใครถ้าใครคิดว่าสวยส่งอ่างเปาให้หน่อยค่ะดิฉันก็เป็นชายแท้ค่ะเพราะดิฉันเป็นเพื่อนจับเตนลบแล้วก็เจนนี้ เออเนี่ยไม่รู้จักทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วเนี่ยวันเมื่อวานไปออกรายกายก็น่าจะแบบแบบนี้เออ,เอกระเทยลำคานปะทักแชทหน่อยค่ะ ปกติจะมีแต่เน่เสียตังค์ละกูเสียตังค์ละกูเริ่มเสียตังค์ละกูจะได้เสียตังค์ละ <c oughs> โอ๊ยเจกับน้องเป็นกระเทยเหนื่อยเจกับน้องเป็นกระเทยอ,อุ้ยแต่แตนน่ารักอ่ะเหนื่อยมากเหนื่อยกับผู้หญิงมากค่ะเหนื่อยกับผู้หญิงมากชายแท้ดิเหนื่อยกับชายแท้มากเหนื่อยกับชายแท้หัดแต่งหญิงมากค่ะรีวิวคนเสื้อตดำข้างหลังหน่อยใครอะใครอะเฮ้ยเจมสไม่ได้สต์ลูกชาย <c oughs> เอาแล้วมึงก็จะยืนใกล้มึงจะเห็นเลยไปยืนข้างหลังสิเอเหมือนไม่เคยออกกล้องชื่อเด็กชายเจนลบค่ะเหมือนไม่เคยออกกล้องออกอ,นนอะไรเพิง่งสิบแปดปีบริบูรณ์ได้สองวันที่แล้วเป็นเด็กแนวติดตีดวินเทจเอามานี่ก่อนดิเป็นผู้ชายแนววินเทจติดตีดส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบนิดๆเป็นผู้ชายแบบตัวเล็ก เต้นหมูเด้งได้เดี๋ยวดีเฮ้ยเฮ้ยยัไงเต้นยังไงหมูเด้งอ่ะเอาเต้นดิเฮ้ยแต่ว่าเต้นหมูเด้งให้ดูได้เต้นหมูเด้งได้ไงอ่ะเฮ้ยเอามาเลยมิคเขาอยากดูหมูเด้งแล้วจะลบมาเต้นๆๆนี่ไปหาละวในนี้ยังบอกอยู่เลยว่าเต้นหมูเด้งได้เต้นไม่ได้เต้นไม่ได้จะลบหมูเด้งเหรอ อันนี้ธัรมชาติรักเพลงนะในเครื่องฉันมีแต่เพลงนี้ไงวะเอาไหมคะเอาไหมหนูกำลังสั่งเดี๋ยวสั่งเผื่าใครดาวใครดาวบ้า าเดี๋ยวตั่งหาแล้วกันเนาะเฮ้ยร้องเพลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้องเพลงอ่ะเฮ้ยร้องเพลงเอ่ะเฮ้ยเฮ้ยร้องเพลงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวสั่งให้ค่ะจบสะพายกระเป๋าเก๋ๆร้องเพลงเหรอเฮ้ยเฮ้ยร้องเพลงเหรอเฮ้ยร้องเพลงเหลยเฮ้ย อุ๊ยดนีน่าหลักเนาะวยนโอ้น่าหลักเนาะทำไมว้ยดีน่าหลักเนาะติดหน้อวัีน่ารลักเนาะเอออุ๊ยดีน่ารักอะย่างี้ไงเออเออเยวเดียวอ๊ยนี่ารักอะอ้ยรอดอ่ะดยดูดีเดียวที่บอลเดียวาตีก้าก่อนใหขอดูหน่อยยมยฉัน่อยาูดอีรายการที่มันได้เงิน้อยนุ้เลอยนเต็มแลยละคน เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเมื่อวานฉันไปออกรายการตรงนี้นันน่ารักแต่ว่าฉันจะไม่สามารถนะวินมอเตอร์ไซค์ได้มัน,นไม่สามารถที่จะนมัมอเตอร์ไซค์ได้แน่นอนแล้วทำไมกูเหมือนอาจารย์ยิ่งตักในหออ่อแตแตกเลยมั้ยเออคล้ายอยู่พี่พี่ก๊อฟข้างหลังพี่ก๊อฟต้องดูให้ดีหน่อย,นะอยมัน <พา S 1> มันไม่ลงเลยข้างหลังอะ่ะ<อ>พี่ก๊อฟเหมือนพี่ก๊อฟกดไม่ค่อยลงข้างหลังอะ่ะเออจะใส่ออกมาสิกดกดลงหน่อยดึงหน่อยดึงลงเลยเออดึงหน่อยไม่ค่อยจะดึงลงเลยพี่ก๊ ไม่เล่นอะไรกันเหฮ้ยเจอน็อตใส่โบเจอน็อตใส่เจอน็อตตัวนี้ใส่ตัวนตัวนี้เจอน็อตเป็นลูกสาวเหรอเจอน็อตไหนมาดูโบนี้ใส่โบไงวะนึกว่าได้ลูกชายเนี่ยได้ได้ลูกสาวเฮ้ยเจอน็เฮ้ยสรุปเจอนเราเป็นลูกสาวค่ะจบเหมือนเจอน็อป่ะเฮ้ยพี่ตาตางสวยไหม พี่สตางค์วันนะั้นฉันเจอเธอที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเดี๋ยวี่สวยแล้วยิงเนาะเดีต้องไปทักนางนางไม่ใช่สวยเจ๊สตางค์นางฉันตะโกนเรียกคอฉันแทบจะระเบิดแล้วก็เดินแบบตูดบิดไปกับพี่ดานัยสตางค์นางไม่เลิศพี่ก็ไม่ต้องไปทักนางหรอกเออเราอุตส่าห์แบบว่าอุย๊ยเจอพี่สตางค์อะอย่างเงี้ยแล้วดูสิทำกับเราอะทำกับช่างแต่งหน้าชื่อดังแบบนี้ไม่ได้หรอกนะสนใจค่ะแล้วเราก็ไปกับนี่สตางค์นางไม่เลิศ เราสับเราเราก็ไปกับแม่เล็กนมโตด้วยนะไปกับคตาแกรมเป็นคู่ขากับพี่ดนใยอุ้ยแรงมากเจอเลยถไม่ได้ถ้ามันโดูมีจริตมีอะไรนิดนึงเออใช่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนมีจริตเราเป็นชายแท้ที่มีจริตเอ่ะเราเป็นชายแท้ที่ไม่ได้อย่าตาอย่าพึ่งสิยังไม่โฟกัสคุยไปก่อนโอเค เขามากันยังลูกเด็กๆช่องช่องนั้นนะเขามากันยังยังคณะแบบสองโมงครึ่งอ๋อคณะสองโมงครึ่งเดี๋ยวจะไปข้างไหนเข้ามามาที่นี่อะไรนะลูกเข้ามาที่นี่เข้ามาที่นี่ค่ะเขามาที่นี่เข้ามาที่นี่ค่ะที่รัก็บองอะไรนะลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันถ่ายบนนี้โอ้พี่ก็ไม่ต้องถ่ายนะใช้ถ้ามันจะอย่างนั้นน่ะ โอ้ยไม่สาดแต่อาจารยลองดูสิเฮ้ยอาจารย์มาเร็วนี่งอาจารย์ดีดีนี่งสองอุ้ยอาจารย์มันนี้จะออกไปข้างนอกได้ไหมไม่ออกเลยอันนี้เอาเอาลงดีกว่าเอามือลงดีกว่ามองกล้องหน่อยสิเอออย่างนี้ก่อ จะทำไมปกติที่ถ้าเหมือนมองกล้องปกติอ,ะอ่ะเออแต่ารย์ไงนะดูตาขึ้นมามองกล้องหน่อยทีเออนั่นแหละนั่นแหละเออเออนั่นดิดีฉันว่าถ่ายในนูนสวยกว่าไหนดูอันนี้อันนี้ไม่ค่อยสวยมันไม่ใช่กล้องถ่ขขายประจำจริงไม่ได้พวกนู้น เออฉันว่านีนี้สวยกว่ายังไงคะคุณวันนี้ยังไงคะก็ไม่รู้สินะอืมจบมีผมจริงอะ่ะสามารถแบบเอาผมให้กลายเป็นโบแบบดิฉันได้เปล่าเออ <laughs> <laughs> เฮ้ยสวยตามสวยอุ <laughs> ้ยะหลีดมากเลยฮะไหนเอาเอาัอานนี้ถ่ายหน่อยดิอาไหนามา่ายจากที่นี้ อาจารย์รับหนะึงขอเทียนแล้วก่มาอาจารย์่ายวิดีโอด้วยไม่ใช่หรอไม่ไม่ไเอาอนนอวิดีโออันนั้นเปลา่าเออถ่ายเออเดี๋ยวเดีนี่ถ่ายถ่ายเอามาให้ผมยืมถือกันรู้ไหมเครื่องนู้นดี่แบบเกะเกะเ,เอาถ่ายถ่ายภาพนิ่งกันนะถ่ายหลายๆรูปหน่อยอแล้วก็ปาอยู่นู่นเอานี้เสร็จแล้วป่ะถ่ายเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ปาอยู่นู่นู่อนแป๊บหนึ่งนะจะหลีกกระเทยกว่าจะเสร็จงาน เราทุกน,น,นะคาอย่าพึ่งนะเราทุกนาคาเดี๋ยวดูขอบูบุคคลนะทุกคนดีด่สวยอ่นนะเราทุกนาคาทุกคนนี่สองกล้อ,อุ้ยทำไมเด็กล้องมันหน้าเรียวจังวะไหนดูอ้าวเขาเชนสุดเชนอ้าวทำไมเด็กล้องมันหน้าเล็กกังเลยอ่ะอุ้ยพี่ก็จะถ่ายอย่างงี้สิไปยังไงอ่ะไปไปไปออกปะมันดูไม่ต้องให้เห็นมือเห็นปะแค่เห็นมือแล้วมันดู มันดูวันนี้<ห>มันต้องคูณสองมาเลยโอเคไหพี okay, ่กอล์มไม่ตื่นคูณสองเลยนะเออโอเคมาค่ะหนึ่งสองสามโอเคอันนี้บุคคลใช่ไหมบุคคลนะได้บ้างเลยเดีย๋ยวมาดึธรรมดาก่อนธรรมดาคูณสองก่อนโอเคหนึ่งสองสามไม่้องเห็นมือไหนเนี่ยหนูไม่เข้าใจข้างล่าง,างไงอ๋อโอเค โอเคค่ะเน,นี่ยเด้อเนี่ยนี่คือคุณสองนะจะสวยกับสวยละทุกค,คน,น,นคับเกือบสวยแล้วค่ะนนอนี่อันนี้ฉันไม่ปากฉันเนี่ยเนี่เออตรงตรงต้องนั่งตรงอย่างงี้ยเออมาแล้วก็มาคุณสองนะคุณสองนะอนาจารย์ถ้ามันไม่เห็นอนุ้อาจารย์ต้องเข้ามานี้เนอะไม่ต้องมาเที่ยวคอมเมนต์หรอกว่าหนวดเข้มมากหล่อมากกูแต่งแบบนี้สวยกว่าแม่มึงร้อยเท่าเลย ความจริงมาคุยกันกูแต่งขนาดเนี้สวยกว่าแม่มึงร้อยเท่าเลยว้ายตายแล้วเจ๊เอารูปโปรไฟล์แม่มึงกับกูบกมาเทียบกันได้เลยอ่ะพูดเอาความจริงคุยกันอะ,ะ่อะอะต่อให้แบบมีหนวดเข้มอะไรอย่างเงี้ยถ้ากูแต่งลุคนี้ยสวยกว่าแม่มึงร้อยเท่าเลยแต่ถ้าแต่งผู้ชายก็หล่อ,อด้วยเออเนะคะสวยกว่าพ่อมึงด้วยเพราะบางทีพ่อมึงก็แอปแมนจริงๆก็คือพ่อมึงก็เป็นแบบเดียวกับกูนี่แหละเออหนึ่งสองสามเออนั่นแหละค่ะจะดิตจะได้มาเออเออ จะได้มาค่ะคุณค่ะอาจจะต้องเอามือนี้เข้ามานิดนึงไอ้มือนั้นที่บูอเนี่ยเพราะว่าอ้าอ้าอ้าหนึ่งสองส้ามาค่ะดีค่ะ้าแต่ขอบุคคลนะบุคคลนะบุคคลก็ไม่กิ้ไม่บุคคลไปละโ <c oughs> อ๊ยฉันเกลียดเกลียดมากแต่ละอย่างแต่ละที ต้องมองกล้องพี่กอมันไม่สวยก็แต่ไม่มองกล้องอ่ะเออนี่เอาแบบนี้เอาจังหวะให้มันสวยๆสิพี่ก๊อฟนับหน่อยแบบอ๋อเหรอโอเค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 งั้นเอาบุคคลนะคะคูณสองแล้วนะคะพร้อมค่ะหนึ่งสองซ้ำปึ้งมาค่ะดีค่ะหนึ่งสองซ้ำปึ้งเออจะดีบคุณโทรศัพท์หนึ่งสองซ้ำปึ้งดีค่ะดีค่ะหนึ่งสองซ้ำปึ้ง อิ่มค่ะหนึ่งสองสามเออเออนั่นแหละค่ะอย,าอย,ยาออ่ากล้องอย่าต่ำเออดีค่ะหนึ่งสองสามปึ้งอย่ยตาต่ำทีอย่ตาต่ำ <laughs> อะไรใครตำ่ำเลยถึงพี่ก็ไปอย่าต่ำเออ <laughs> เอออย่ายิม้มเยอะค่ะเดี๋ยวเลี้ยงออกหนึ่งสองสามเออนั่นแหละค่ะเออเออเออให้เออให้มันจตลิศจากก้านเหมือนคนคุยโทรศัพท์มือาาอาจารย์อัดวิดีโอเดี๋ยวจะไม่มีเวลาใช่เดี๋ยวจะอัดขายปลาก่อน เดี๋ยวจะไม่มีเวลาเดี๋ยสวัสดีค่ะทุกทุกคนสวัสดี2องพจ้าสวัสดีค่ะสดใสค่ะวันนี้ยิ้มที่สดใสใช่ค่ะแม่แส่คอนไม่ใส่อ๊ยแม่ใส่คนนนอนแหจทำไมเขาทำเลสิกแล้วเออไม่สวยไปอยู่ข้างนอกค่ะตาหวานยิ้มหวานขอบคุณค่ะแต่งสวยก็งันๆน,นะคะ่ะดิฉันสามารถแต่งคนให้สวยได้ค่ะจากคนไม่สวยว้